ฮัลโหล สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Blade and Soul 2 เนาะ โดยคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่องของการใช้งานตลาดนะครับผม แล้วก็ โคเด็ก แล้วก็การหาเครื่องประดับสีทองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมแบบสั้นๆเนาะคลิปนี้แวะมาแบบสั้นๆ ตอนนี้ก็เลเวล39 แล้วครับผม การใช้งานตลาดนะครับผมว่า คุณ มันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อ คุณทำการยืนยัน เครื่องที่เล่นเนาะ ก็คือเนี่ยถึงคุณจะเลเวลอะไรก็แล้วแต่มันก็ยังจะล็อกอยู่ดี มันจะกดไม่ได้ วิธีปลดล็อกนะครับผมให้คุณกลับไปที่หน้า เดี๋ยวสู้อยู่ก่อน คุณกลับไปนี่ที่หน้าแรกครับผมหน้าแรกคือหน้าไหนหน้าที่มันสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เนาะผมกลับไปก่อน ป๊าบ โอ้ ใครตีกูวะ โอ้ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ได้ ดีมากโอ้ตัวอะไรวะยิงเวทได้ด้วยวะ รอสักขี้ นี่หน้านี้ครับผมก็ เราจะต้องทำการยืนยันเนาะโดยการจะคุณอาจจะต้องกดตรงซ้ายล่างนี้พอดีผมกดไปแล้วนะนี่ โอเค ถ้าคุณกดตรงนี้ปุ๊บมันจะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ ข้างหน้าเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นรหัสของประเทศเนาะให้คุณเลือกเป็น Thailand เลยมันจะเป็น66เนาะหรือว่าถ้าหาไม่เจอก็ลองกด66นะมันขึ้นว่า Thailand และตรงช่องที่กรอกเนี่ยคุณก็กรอกไปเป็นเบอร์คุณอะ08111111อะไรก็ใส่เข้าไป ใส่ไปแล้วกดส่งปุ๊บแล้วก็มันจะมี SMS มาที่โทรศัพท์ของคุณคุณก็เอาเลขมากรอกแค่นั้น พอกรอกเสร็จมันก็ขึ้นยืนยันว่าคุณต้องการจะ ยืนยันข้อมูลสำหรับเครื่องนี้ใช่หรือไม่มันก็จะขึ้นว่าเป็นเครื่องโทรศัพท์คุณหรือว่าเป็นเครื่อง PC ที่คุณใช้เนาะคุณก็กดยืนยันแล้วก็คุณก็จะกลายเป็นสีเขียวแบบผมเนี่ยด้านซ้ายล่างเนี่ยเห็นไหมที่เมาส์ผมเนี่ย ถ้าคุณเป็นสีเขียวแบบผมก็คุณก็สามารถใช้งานตลาดได้แล้วครับผม โดยตลาดเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่ามันแบบว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเนาะแต่ที่จริงอ่ะคือ มันสามารถทำให้คนมีเพชรได้โดยที่คุณไม่ต้องเติมเงินเนาะ เพราะอย่างว่าเนี่ยอย่างผมก็ไม่ได้เติมนี่นะเห็นไหมนี่คือ ตัวเนี้ยมันคือหน่วยเงินหลักของเราก็คือหน่วยเงินที่ไม่ใช่เงินหน่วยเงินที่เติมอ่ะ อันเนี้ยคือหน่วยเงินเติมเนาะ หน่วยเงินเติมซึ่งถ้าเราไม่ได้เติมเราก็ไม่มีมันละแต่ถ้าคุณมาที่ตลาดปุ๊บ คุณสามารถเอาของมาขายได้เลยนี่ เห็นไหม ของทุกอย่างเอามาขายได้ ของที่คุณ drop มาคุณเอามาขายได้เลยนี่อย่างผมอะผมลองลงไปเรื่อยนะ นี่คุณดู ขั้นต่ำมันเป็นราคา10เนาะเนี่ยผมลองกด เอานี่ขายไปขั้นต่ำเลย10เพราะยังไงถ้ามันไม่ได้ขายเราก็โยนทิ้งอยู่ละไม่งั้นเราก็ย่อยอยู่ละ ขายก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับผม เสียแค่ค่าภาษีเนาะ 5% ตรงนี้ ดู นี่ตอนแรกคุณอาจจะว่าแบบว่า มันแค่ลงมันก็ลงได้ใครเขาก็ลงกันผมขายได้เว้ยคุณดูดิ <laughs> เนี่ย ดูดิ ขายได้เฉยเลยผมได้เพชรละเดี๋ยวผมกดรับเนาะอันนี้คือที่ผมเคยลงไว้ขั้นต่ำก็คือราคา10แหละ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นราคาต่ำสุดคือมันเป็นขยะเอาจริงๆมันเป็นขยะ เพราะว่ามัน drop มาจากม่อนเนาะแล้วมัน drop ซ้ำมารัวๆเนี่ยมันเป็นขยะนั่นแหละ แต่เกมนี้ของมันแตกจริงจังเลยนะครับผม คือแตกแล้วมันก็สูญสลายหายไปเลยนะ ทำให้มันอาจจะต้องใช้ของหลายอันแล้วก็ ผมกดก่อน นี่ผมมีเพชรแล้วนี่เห็นไหม นี่ ขายไป10แล้วได้มา9ก็ได้โดนภาษีไป นี่ผมมีเพชรแล้วเห็นไหม เนี่ยคือเกมเนี้ยมัน ของมันอ่ะมันตีแล้วมันแตกแล้วมันหายไปเลยอ่ะ <laughs> หายแบบแล้วของมันก็ไม่ได้จะหาว่าจะหาง่ายนะผม อย่างขวานเนี่ยผมก็ได้มาอันเดียวเพราะว่ามันต้องไปคราฟ อันนี้เหมือนผมจะได้จาก quest อ่ะ ส่วนใหญ่มันจะได้จาก quest ครับผม หรือไป craft ก็ของก็มันก็ขาดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ต่อไปอ่ะ เราขอเปิดนี่ก่อนครับ ได้ AP โอ้ โอ้ ต่อไปจะเป็น ตลาดเราเคลียร์เนาะเรื่องการใช้งานตลาด เนี่ย หลักก็คือถ้าได้ของเขียวของฟ้ามาก็ลองเอามาลงขายทิ้งไว้เนาะ เนี่ยดูผมก็ลง ทิ้งไว้งั้นแหละเพราะบางทีของมันเต็มของอะไรขี้เกียจย่อยขี้เกียจอะไรก็เอามาลงไว้กัน เผื่อได้เพชรมาใช้นี่ผมได้มา18เนาะ ต่อไปเป็นเรื่องของ codex ครับผมนี่ gear codex เนาะ codex คืออะไร codex คือ มันคือการเอาของมา สะสมเพื่อรับ stat ต่างๆเนาะนี่อย่างเช่น ดูช่องที่กระเป๋าก่อนนี่เวลา ตรงนี้ก็ได้นะ เครื่องสวมใส่เนาะตรงนี้ที่รูปโล่กับรูปดาบ ของอ่ะมันจะมี รูปสมุดเนาะถ้าเป็นรูปสมุดสีเขียวแปลว่าคุณสามารถเอาของเนี้ยไปใส่ codex ได้นะ ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้ไม่มีของชิ้นนี้ใน codex ถ้าเป็นรูปสีเขียวนี่นะเป็นรูปสมุดสีเขียวใส่ได้ถ้าเป็นรูปสมุดที่เป็นสี ขาวแล้วมีเครื่องหมายตกใจเนี่ย แปลว่าของเนี้ยเอาไปใส่ใน codex ได้แต่ว่ามันจะต้องตีบวกก่อน คือตอนนี้มันใส่ไม่ได้แต่ถ้าสีเขียวใส่ได้เลยสีเขียวใส่ได้ใส่ไงดูผม กดที่รองเท้ากดที่แว่นขยายนะ เราก็กดที่รูปสมุดนี้นะครับผม ปะ นี่เห็นไหมก็คือเอาใส่ได้ เราก็กดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กด add ผมก็ได้ HP Regen 1ละเพราะอันนี้ผมเคย add ไปแล้วเห็นไหม นี่ add นี่ผมก็ได้ตัวนี้มาละได้ stat ฟื้นฟูเลือด1เข้ามาให้ตัวผมเลยแบบถาวร ดู มางั้นเรามาดูตัวนี้กัน เครื่องหมายตกใจเหมือนเดิมกดที่แว่นขยายแล้วก็ สมุด นี่ ผมจะต้องมีบวก6ผมถึงจะ add เข้าไปได้ นะ หรือว่า ถ้าอันเนี้ยเราจะเป็นแบบเราจะหาเลยว่าอันนี้อยู่ตรงไหนสีเขียวอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดเราจะดูทั้งเล่มก็คือเรากดที่เมนู แล้วก็ Gear Codex ครับผมมันก็ขึ้นเนี่ยเราก็มาไล่เอาใส่เลย มันก็ใส่ปั๊บ เหมือนสมุดสะสมโปเกมอนอ่ะนึกออกไหมนั่นแหละ เหมือนเราสะสมโปเกมอนแต่ว่าถ้าเราทำเซตมาได้เราก็จะได้ stat ด้วยเนาะ มันเลยทำให้เราสามารถขายของในตลาดได้ไงพอบางทีเขาขายนี้อันนึงอ่ะเขา drop ไงก็ drop ไม่ได้เขาไปกดในตลาดมาดีกว่าวะอะไรอย่างงี้ ก็ประมาณนี้มันทำให้เขาสามารถ นี่ผมได้นี่ละ ตรงนี้ผมยังไม่เอาใส่นะเพราะว่า เผื่อผมจะตีบวกเล่น ผมได้แอคแท็กหนึ่งมันมีไม่ครบเลยใส่ไปก็ไม่ครบผมก็เลยยังไม่ใส่ สีเขียวสีเขียวเนี่ยคือใส่ได้แต่ยังไม่ได้ใส่เนาะ เครื่องหมายตกใจ เนี่ยพวกนี้ถ้าแบบนี้ย่อยไปเลยครับผมกดย่อย ปะปะ นี่คือย่อยทีละหลายๆชิ้นนะครับผมก็คือกดที่ไอ้รูปขวดเนี่ยแล้วก็ไปเลือก มันก็จะย่อย ก็ประมาณนี้สำหรับ อย่าเดินไป สำหรับตลาดกับโคเด็กเนาะ นี่มันเดินมาหาผมใช่ไหม ไม่เดินต่อไปก็ ดูวิธีสำหรับ การหาเครื่องประดับสีทองแบบนี้นะครับผมแบบง่ายๆเลยก็คือ มันจะมีเนี่ยหินเนี่ย ปึ๊บ แคไลท์ ก็คือหินเนี่ยมันไอหินเขียวสี่เหลี่ยมเนี่ย มันใช้สำหรับ ไอพ่อค้า ตรงนี้คุณ ดูนะ มันจะมีปุ่มสีทองทองตรงนี้รูปนาฬิกาคุณก็สามารถกดได้ปั๊บ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็คือผมยังไม่ได้ยืนยันแล้วก็กดที่ do it later ได้เลยนี่มันก็คือจะมีพ่อค้าอยู่ตรงนี้ Faithful Merchant นะครับผมนี่พ่อค้าอยู่ตรงนี้ซึ่งมันจะใช้หินตัวนี้แหละ หินตัวนี้ได้จากไหนได้จาก การลงดันหรือว่าการอะไรหรือว่าที่มันแจกอ่ะคือถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่คุณทำ quest ไปเดี๋ยวมันก็มีอะไรเข้าจดหมายก็กดมาเดี๋ยวมันก็มีเองนั่นแหละ มันก็มีเองคุณก็อย่าไปใช้สลุยสไลด์กดไปเรื่อยคุณก็ เอาเก็บไว้กดตัวเครื่องประดับสีทองก็ได้เพราะว่าเครื่องประดับอ่ะมัน drop มาแต่สี ขาวสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะ ก็กดแล้วมันไม่ได้แพงด้วยมันใช้แค่ไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะกดให้ดู ซึ่ง ไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็กดมันไม่มีของที่อยากได้คุณกดไปเลย10,000 refresh ปั๊บ นี่เห็นไหมสีทองมาแล้ว นี่แหวนทองอยู่นี่ครับผมแต่ว่าTempest เนี่ยมันใช้4เห็นไหม มันใช้4นะแต่คุณจะต้องดูแหวนด้วยนะว่า แหวนเนี้ยคุณมีหรือยัง แล้วแหวนเนี้ยบวก buff อะไรเห็นไหม เพิ่มความแม่นยำ2แล้วก็เพิ่มamplify การโจมตีเนี่ย 5% Unique Effect เดี๋ยวผมจะดูให้ดูว่านี่ผมจำไว้ว่าเป็น Tempest นะ Tempest คือผมมีแล้ว ผมมีแล้วครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า นี่เนาะ เพราะว่าผมเคยเปิดมา2อันแล้วเหมือนมันใส่ไม่ได้ครับผมมันใส่ซ้ำกัน2ข้างไม่ได้นะ แต่ เหมือนผมเคยเปิดมาละเปิดซ้ำกันมาละแล้วมันใส่ไม่ได้ผมเลยไปตีบวก ก็เลยแนะนำว่าให้เช็คให้ดีก่อนเนาะ ว่ามันอะซ้ำหรือเปล่า เรื่องของเรื่องเว้ยคือผมไปกดแหวนนี้มาแต่ผมไม่ได้ดู ตอนนั้นนะผมยังไม่รู้เรื่อง ผมไปกดมามันเป็นแบบว่า30อะใช้30อะแล้วได้อันเนี้ยมา11วงอะ เนี่ยได้อันเนี้ยมา11วงอะผมก็เลยมีเต็มไปหมดเลยตอนนั้น แต่ผมไม่ได้เติมนะครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเติมยังไงนะก็ นั่นแหละคุณให้คุณเช็คก่อนว่า มันซ้ำไหมเนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวผมดูว่าตัวนี้ผมมีอย่างไอ้สร้อยนี่เมื่อกี้ไม่ได้ดู ปั๊บกดตรงเนี้ยคุณกด ผมไม่ได้หาอยู่นานเลยว่ามันดูตรงไหนว่าของเราอะก็กดตรงนี้กดที่เลือดเราก็ได้ นี่แล้วก็นี่เป็นชุดสวมใส่เนาะเรากดตรงเครื่องประดับนี่ก็ตัวนี้ผมมีแล้วเนาะ Blooming Flame นี่ทำไมถึงบวก5เพราะว่าอะไรทำไมถึงผมบวก5เพราะผมไปกดได้ผมไปกดมา11วงเลย เนี่ยแล้วก็ตีแตกหมดจนเหลือแค่ชิ้นเดียวที่ได้บวก5ตีบวก นี่เดี๋ยวผมให้คุณดู การตีบวกนะมันแตกตั้งแต่บวก1เลยนะครับผมเลยไม่กล้าบวกดูดิ เนี่ยกดปึ๊กเดียวอะมันแตกเลยนะเนี่ย โอกาสสำเร็จ 66% สำหรับไอ้ของสีทอง แล้วบวก1ก็คือถ้าเราดูดีๆมันไม่มีการแตกหรือว่าอะไรด้วยดูดิเห็นไหมมันไปดุ้นๆอย่างนี้เลย ผมก็เลยไม่กล้าตีเลยเพราะว่ามีชิ้นเดียว อันนี้เดี๋ยวผมจะตีก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้เราเปิดได้ไหม ผมให้ดู นี่เนาะเดี๋ยวผมซื้ออันนี้ดีกว่าผมมีนี่ฮะผมซื้อปุ๊บ โอเค แล้วผมซื้อก็ผมจะมี เปิดปุ๊บ นี่มันแถมใบมาด้วย เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับผม ปุ๊บแหวนตัวนี้เดี๋ยวผมถอดอันนี้ แล้วผมจะใส่แหวนตัวนี้ให้ดู นี่ใส่ไม่ได้ มันบอกว่าเราไม่สามารถใส่ไอเทมเดียวกันได้นะ ก็ต้องใส่นี่อย่างเก่าแล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวเราตีบวกกัน มาตีบวกให้ดูเลยครับผม ปึ๊บ 66% บ้า อ้าวติดเฉย วิธีตีบวกก็คือถ้าคุณติดคุณก็เก็บไว้แล้วคุณเอาอันอีกอันมาตี อ้าว 66% ป้า ติดเฉย แล้วบวก2เหลือ 50% นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะตีนะเผื่อผมได้บวก2เพราะยังไงผมก็มีบวก1อยู่ปะ นี่ หายไปแล้วครับผมของทอง มาลายหายไปแล้ว <laughs> เรียบร้อย โอเคก็ได้บวก1มา1อัน เนี่ยดูดิเครื่องประดับฟ้าผมยังไม่มีนะ หายไวไหมของ นี่ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะมีเรื่องของการใช้ตลาด สำหรับเอาขยะ ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยไปขายซึ่งมันอาจจะมีประโยชน์สำหรับคนอื่นก็ได้อย่างเช่นผมมีของสีเขียว1อันหรือว่าผมมีของสีฟ้าซึ่ง ผมใส่ codex ไปแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องใช้มันละเพราะผมได้มาผมก็ใส่ codex ไปละ ก็เอาไปลงขายที่ตลาด
How was your search?
แล้วก็ ขายเดี๋ยวผมก็จะได้เป็น ตัวเพชรนี่มาเพชรนี่ถามว่า เพชรเนี่ยผมก็สามารถเอามาซื้อของได้เห็นไหมก็มีคนอื่นขายเหมือนกัน นี่ 10 10 10 10 10คือมันคือ10มันคือราคาขั้นต่ำอ่ะ ผมเล่นสายขวานเนาะเนี่ย10ถามว่าทำไมต้องซื้อ เนี่ยของเขียวเนี่ยทำไมผมถึงต้องซื้อมาเพราะว่าอะไรเพราะว่า codex ครับผม เห็นไหมว่า codex อ่ะ มันจะมีบวกซึ่งถ้าเราเอามาบวกอ่ะมันก็มีโอกาสแตกแล้ว มันบวกไม่แตกถึงประมาณบวก4มั้ง ซึ่งเราก็เลยอาจจะต้องซื้อมาหลายอันเพราะว่าเราจะมา add codex นี่ สมมติว่าผมมา add นี่ attack 1เนี่ยเห็นไหม ผมก็ต้องใช้ถุงมือบวก5ซึ่งผมจะซื้อมาเดียวไม่ได้เพราะมันอาจจะแตกเวลาที่บวกอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมกับเกม Blade and Soul 2 เนาะการใช้ตลาดการใช้งาน codex แล้วก็ การได้รับตัวเครื่องประดับทองฟรีๆ ไม่ฟรีหรอกมันใช้ไอ้แต้มนั้นนะแต่ว่าที่ผมบอกฟรีเพราะว่าผมได้มาจาก quest ได้มาจากอะไรนี่แหละแล้วก็ผม พยายามหาแล้วก็มันมีที่ใช้ตรงไอ้พ่อค้านี่แหละ เนี่ยเห็นไหม ได้แค่4เดี๋ยวดูนะ dungeon เนี่ยเห็นไหมมันมี drop จาก dungeon ด้วยก็คือยังไงคุณก็สามารถหาเครื่องประดับทองได้อยู่ละสำหรับตัวFaithful Merchant เนี่ยนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณที่รับชมกับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเรา ที่เก็บเลเวลเก็บยังไงอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวดูครับผมสวัสดีครับ